ในเกมที่แมนซิตี้ครับบุกไปชนะฟูแล่ม 4-0 ครับเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศการฉลองของแฟนบอลนะครับซึ่งอาจจะเป็นท่าที่เราเนี่ยไม่ค่อยเห็นในพรีเมียร์ลีกสักเท่าไหร่ครับและมันก็มีชายอีกหนึ่งคนครับที่ไม่แสดงอาการดีใจเลยครับกับทีมที่เขารักเนี่ยทำประตูได้ครับวันนี้ครับพบกับรายการขุดกระแสอยู่กับผมต้นVAR ครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาไปหาคำตอบครับของท่าดีใจนี้ว่ามันมาจากไหนครับและเหตุผลทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไม่ดีใจเมื่อทีมตัวเองชนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่เวลาทีมรักของเราเนี่ยทำประตูได้ครับแฟนๆต่างก็จะแสดงความดีใจครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่ทำประตูได้แต่ละครั้งนะครับแต่สำหรับแฟนบอลของแมนซิตี้นั้นนะครับพวกเขาเนี่ยมีท่าดีใจนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือพวกเขาจะหันหลังให้สนามครับกอดคอกันแล้วก็กระโดดพร้อมกับร้องเพลงเชียร์ครับซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับพวกเขาเรียกว่าพอชนันครับซึ่งมันเป็นการสื่อครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งอย่างมากครับถึงขนาดที่ไม่ต้องหันหน้ามาดูเกมก็ได้นะครับผมเอาเวลาเหล่านี้นะครับมากระโดดโลดเต้นไปด้วยกันดีกว่านะครับนี่คือความหมายของท่าดีใจนี้ครับ ซึ่งต้นกำเนิดนะครับของท่าดีใจแบบนี้นะครับผมมาจากทีมจากประเทศโปแลนด์นะครับซึ่งชื่อว่าเลชพอตนันนะครับผมย้อนกลับไปครับเมื่อปี 2010 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มที่แมนซิตี้นะครับผมเปิดบ้านพบกับเลชพอตนันนะครับในเกมดังกล่าวครับแน่นอนครับว่าเรือใบสีฟ้าเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นนักครับผมแต่ว่าทางฝั่งเลชพอตนันนั้นครับแม้ว่าจะแพ้ไปแบบขาดลอยนะครับผมแต่แฟนๆพวกเขาที่ตามมาเชียร์กว่า 6,000 ชีวิตนะครับที่เดินทางมาจากโปแลนด์เนี่ยก็ได้โชว์สปิริตครับกับการฉลองแบบพอชนันอยู่ดีครับซึ่งมันก็ได้สร้างความประทับใจครับให้ในหมู่แฟนบอลแมนซิตี้จำนวนมากในวันนั้นครับผมต่อมาครับทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะนัดกันครับฉลองการดีใจแบบนี้ครับและก็กลายเป็นการฉลองที่เป็นท่าประจำของแมนซิตี้มาจนถึงปัจจุบันครับ และตามภาพที่เป็นกระแสนั้นนะครับมีภาพชายคนหนึ่งนะครับที่ไม่ดีใจด้วยเพราะฉะนั้นคนนั้นเขาคืออดีตร็อกสตาร์นะครับอย่างโนกาลาเกอร์ครับผมอดีตสมาชิกวง oasis นะครับแล้วก็เป็นแฟนบอลเดนตายของแมนซิตี้ด้วยนะครับผมสาเหตุครับมันเกิดขึ้นเมื่อปี 2011 ครับปีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ FA คัพได้เป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปีนะครับ และก็น้องชายของเขาเนี่ยครับเลียมกาลาเกอร์ครับก็ได้มาชวนให้เขาเนี่ยทำท่าดีใจนี้นะครับผมซึ่งต้องย้อนกลับไปนะครับว่าโนกาลาเกอร์กับเลียมกาลาเกอร์นั้นนะครับผมเคยเป็นอดีตสมาชิกวง oasis ด้วยกัน และเขาเป็นแฝดพี่แฝดน้องกันนะครับแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้วงเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้ก็คือการที่มันไม่ลงรอยครับของพี่น้องคู่นี้ครับผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขายังพอคุยกันได้บ้างครับก็คือการที่ได้มาเชียร์แมนซิตี้ด้วยกันเนี่ยแหละครับโดยเลียมกาลาเกอร์นะครับได้เปิดเผยถึงการที่ชักชวนให้แฟนๆเนี่ยมาทำท่าพอชนันนี้เอาไว้ว่านะครับผมฉลองแม่งทั้งวันเลยเพื่อนผมแม่งโคตรชอบมันเลยนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำตามกันดู ก็ด้วยที่พี่น้องสองคนนี้เขาไม่ถูกกันนะครับผมเพราะฉะนั้นครับสรุปคือเมื่อโนรู้ว่าเลียมเนี่ยชอบที่จะทำท่าดีใจแบบนี้เขาครับก็เลยเลือกที่จะไม่ทำเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความที่ไม่ลงรอยกันของพี่น้องคู่นี้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบคอนเทนต์กีฬานะครับสรุปข่าวดราม่าในวงการลูกหนังนะครับก็ฝากกดติดตาม 90 นาทีเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเทปหน้าจะเป็นข่าวอะไรรอติดตามได้เลยครับ